สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะท่านผู้ชมคะรถยนต์ไฟฟ้ามาแน่ค่ะรัฐบาลส่งเสริมให้คนไทยนั้นสามารถซื้อรถยนต์ไฟฟ้าได้ง่ายขึ้นนะคะจะมีมาตรการที่มาส่งเสริมให้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าให้ราคารถไฟฟ้านั้นลงมาใกล้เคียงกับรถที่ใช้น้ำมันนั่นเองค่ะหลายๆท่านก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะแบบนี้ถ้ารถยนต์ไฟฟ้ามาแน่ๆเอ๊ะก็อยากจะเป็นเจ้าของ อี วี Charging Station หรือว่าสถานีอัดประจุไฟฟ้าจะทำได้ไหมกฟผ.นะคะเขาเปิดตัวเจ้า Supernova ตัวนี้นะคะที่จะมารองรับการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งเป็นการชาร์จแบบชาร์จเร็วค่ะ คุณวลิศคะ Supernova ตัวนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นยังไงคะ
ก็คือซื้อมาโมดูลหนึ่งเนี่ยมันได้ หกสิบ กิโลวัตต์ก่อนนะครับ
นี่ก็คือหนึ่งโมดูล
หนึ่งโมดูล ทีนี้มันสามารถจะเพิ่มโมดูลขยายต่อกันไปได้ ปกติถ้าเราซื้อแบบนี้มา หกสิบ กิโลวัตต์ เราอยากจะให้ลูกค้าที่เข้ามาขยายเพิ่ม หรือว่าอยากจะให้มันลดเวลาลง อยากจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ วันนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือรื้อไอ้นี่ออก แล้วเอาตัวใหม่ใส่เข้าไป ซื้อเพิ่มอีกตัวหนึ่งที่แพงขึ้นสองเท่า แต่อันนี้มันออกแบบมาให้ซื้อเพิ่มอีกหนึ่งตู้ แล้วมาต่อเข้าด้วยกันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ได้ หรือเพิ่มโมดูลขึ้นไปก็ทำให้เราสามารถขยายได้โดยไม่ต้องใช้เงินมากขนาดที่ต้องไปรื้อเอาใหม่นะครับ อันนี้คือจุดเด่นของมัน หกสิบ กิโลวัตต์ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยจากที่แบตไม่มีเลยเนี่ยจนถึงเต็มนี่คือหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนี่วิ่งได้กี่กิโลคะ
ก็จะวิ่งได้อยู่ประมาณ สองร้อย กว่ากิโลถึง สามร้อย กิโลครับ
ตัว Supernova แบบนี้เนี่ยมันเหมาะสมกับใครบ้างคะ
ผู้ประกอบการที่มีสถานที่อยู่ มีคนมาใช้บริการ และเราอยากจะให้บริการเรื่องนี้เพิ่มเติมเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถติดตั้งได้ เช่น มีร้านอาหารอยู่ คนมาทานอาหาร หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ก็กำลังอิ่มพอดี
ค่ะ
นะครับ ก็เอาเจ้าตัวนี้ไปติด หรือว่าอาจจะเป็นร้านกาแฟ อาจจะไม่ถึงชั่วโมง ก็จะเติมไฟขึ้นไประดับหนึ่ง
ราคาของเจ้า อี วี Charging Station เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัววัตต์ว่ามันกี่วัตต์
ใช่ครับ วัตต์ยิ่งสูง ราคาเงินลงทุนก็จะสูงตามไปด้วย
ค่ะอย่างเจ้า หกสิบ กิโลวัตต์แบบนี้ Supernova อย่างเงี้ยราคาเป็นยังไงคะ
ต้องเรียนว่าราคาอยู่ในระดับเดียวกับตลาดนะครับ ก็จะมีการเข้าสู่ตลาดไล่ๆกันทั่วโลกในปีหน้า
บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะถ้าลงทุน Wallbox แบบนี้ Supernova แล้วอีกหนึ่งปีมันจะมีรุ่นใหม่ที่มาแล้วแบบไปไวจนตกเทรนด์หรือเปล่าคนลงทุนก็จะวิตกกังวลเหมือนกัน
ตัวนี้มันถึงออกแบบในลักษณะที่ สามารถจะขยายได้นะครับ เพราะว่าจริงๆ เวลารุ่นใหม่มาเนี่ยมันก็มักจะมีความสามารถในการชาร์จที่สูงขึ้น
ค่ะ
ปีที่แล้ว หกสิบ กิโลวัตต์ถือว่าเร็วมาก
ค่ะ
ปีนี้ทุกเจ้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ
อย่างนี้สมมุติว่าถ้าเราอยากจะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์เพื่อให้ชาร์จเร็วขึ้นเนี่ยเราก็ต่อเป็นตู้ที่สอง
ก็ซื้อสองตู้ ซื้อสองตู้แล้วก็ ดี ซี Link มันก็จะมีตัวลิงก์ของมันโดยเฉพาะ
เวลาที่ลูกค้ามาชาร์จไฟตรงนี้เนี่ยการจ่ายตังค์จะเป็นยังไงล่ะคะ
มีบริการเป็นตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อ Elexa แอปพลิเคชันนี้มันจะมาพร้อมระบบบริหารหลังบ้านที่ชื่อว่า Backend วันนี้ก็มีหลายท่านที่มีสถานีชาร์จของตัวเอง แล้วก็มาจอยกับระบบเรานะครับ เราก็จะคิดค่าบริการณขณะนี้ถ้ามาหนึ่งหัวเนี่ยเราคิดค่าบริการ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน แล้วก็ท่านก็สามารถจะใช้บริการในการที่จะควบคุมตู้ชาร์จ
ค่ะ
นะครับ ไปจนกระทั่งถึงจ่ายเงินได้ ก็จะมีธนาคารมาช่วยดูแลระบบการเงินหลังบ้านให้
คือไม่ว่าธุรกรรมการชาร์จจะมากน้อยแค่ไหนเนี่ยคิดเหมาที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน
หกร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยเป็นค่าใช้บริการแอปพลิเคชันกับระบบบริหารหลังบ้านนะครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนการ transaction แต่ละครั้งเนี่ยก็คิดเท่าที่แบงค์คิดก็ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยส่วนใหญ่ ได้ทั้งบัตรเครดิต ได้ทั้ง online banking ได้ทั้งสแกน คิว อาร์ Code ได้หมดครับ
ความเสี่ยงในธุรกิจนี้มีไหมคะสำหรับคนที่จะเป็นเจ้าของ อี วี Charging Station นะคะ
ทำธุรกิจมีความเสี่ยงหมด แต่ธุรกิจที่เป็นช่วง S curve ความเสี่ยงก็น้อยเพราะว่าตลาดมันกำลังโต เพราะฉะนั้นเวลาตลาดมันโตอย่างรวดเร็วเนี่ย โดยส่วนใหญ่คนที่ทำธุรกิจ S curve เข้าก่อนมีโอกาสมากกว่า
ช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่ท่านผู้ชมเองเนี่ยอยากจะเป็นเจ้าของ อี วี Charging Station เนี่ยบางคนก็บอกว่าเฮ้ยรอให้คนใช้รถเยอะๆก่อนเราค่อยมาติดตั้งค่อยเป็นเจ้าของ อี วี Charging Station มันควรจะเริ่มตอนไหนจังหวะที่เหมาะสม
อย่าเพิ่งเอา Charging Station เป็นตัวตั้ง ท่านหนึ่งมาคุยกับผม บอกว่ามีที่ดินติดถนนไฮเวย์ของประเทศเลยนะ
ค่ะ
มีที่ดินอยู่หกไร่ อยากจะทำสถานีชาร์จ ผมบอกไม่ใช่ โจทย์ท่านข้อแรกคือ ท่านต้องคิดก่อนว่าที่ดินนี้ท่านจะทำกิจกรรมอะไร ท่านจะใช้ประโยชน์อะไร ท่านจะสร้างอะไร แล้ว
ค่ะ
Charging Station เป็นส่วนหนึ่งของที่ดินนี้
แสดงว่าเหมาะกับคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้ว อย่างเช่น สมมุติทำธุรกิจโรงแรมนะคะหรือว่าร้านอาหาร
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีคนมาที่ร้านคุณอยู่แล้วแล้วก็เอาตัว
ใช่ครับ
Charging Station เนี่ยไปเป็นตัวเสริม
ถูกครับ
เพื่อให้คนมาแล้วได้มีบริการชาร์จไฟได้
ใช่ครับ ในอีกทางหนึ่งมันก็จะดึงดูดคนที่เขาขับรถไฟฟ้าอยู่ เขาก็แทนที่เขาจะไปที่อื่น เขาก็จะรู้สึกว่า
แวะที่นี่ดีกว่านะ
มาที่นี่ดีกว่านะ ฉันก็ได้ชาร์จด้วย แล้ววันนี้นะ คนขับรถไฟฟ้ามีหลายระดับ มีตั้งแต่รถที่เป็น mass market ไปจนกระทั่งถึงขับ Porsche ขับ Benz ขับ บี เอ็ม ก็จะมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่มีความสามารถในการจ่าย
แสดงว่า อี วี Charging Station เนี่ยอาจจะช่วยเป็นตัวดึงดูดให้ลูกค้าเนี่ยมาใช้บริการมากขึ้น เพราะต้องมาชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า
ครับ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะก็ถือว่าได้ความรู้กันไปนะคะว่าใครบ้างที่จะเหมาะสมนะคะที่จะเป็นเจ้าของ อี วี Charging Station ค่ะวันนี้ได้ความรู้กันไปขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ